ดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ Malisaka ค่ะ วันนี้ดูหน้าเราแปลกๆใช่ไหม วันนี้เราเพิ่งไปตัดผมมานะคะ เป็นผมทรงใหม่มีหน้าม้านะ รู้สึกจะแปลกๆกันนิดนึงปะ ไม่ค่อยคุ้นหน้าใช่ไหมแบบนี้นะคะ มันก็ดูแปลกดีใช่ไหม อาจจะยังไม่คุ้นไม่ชินกับผมหน้าม้าใหม่ๆของเรานะคะ แต่ถ้าดูช่องของเราไปเรื่อยๆค่ะ ก็คงจะชินไปเองนะคะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ เป็น hand cream ค่ะ ของแบรนด์ AESOP นะคะ ตัวนี้เป็นขนาดไซส์จริงเลยนะคะ เป็นไซส์ปกติค่ะ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงผิวมือที่เราปลื้มมากแบรนด์หนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นประจำเลยค่ะ ลองจาก L'Occitane นะคะ คือจะใช้สลับกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเป็นเนื้อบาล์มนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าเนื้อบาล์มตัวนี้คือใช้ดีมากสำหรับเรา ทำให้มือเราจากแบบแห้งๆกร้านๆอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้คือบอกเลยค่ะว่าดีมากค่ะ จากมือเราก็คือชอบทาเล็บบ่อยๆใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้พอทาเล็บแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้มันจะคือแห้งมาก แต่ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าช่วยได้ใช้ได้ดีมาก ช่วยได้เยอะเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง แตะเนื้อบาล์มให้ดูนะคะว่าเนื้อมันจะเข้มข้นขนาดไหนค่ะ สำหรับเราแล้วคือแบรนด์นี้คือชอบมาก ตัวนี้จะเป็นกลิ่นอโรมานิดนึงนะคะ ก็คือหอมมากค่ะ เป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ ค่ะ ตัวนี้คือบอกเลยค่ะว่าบำรุงผิวมือได้ดีมากๆ จากมือแห้งมือกร้านอะไรเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เราจะมาลองเปิดให้ดูเลยค่ะว่าเนื้อเป็นยังไงนะคะ เนื้อบาล์มจ้า นี่ค่ะ เนื้อมันออกจะเป็นบาล์มเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบาล์มแบบนี้นะคะ กลิ่นคือแบบว่าเป็นสำหรับเราเราชอบนะกลิ่นแบบหอมแบบอโรมาเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ทาบำรุงผิวมือ จากมือแห้งกร้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็บำรุงไป ช่วยได้เยอะเลยนะคะสำหรับผิวแห้งผิวกร้านอะไรเงี้ยค่ะ บำรุงคือได้ดีมากเลย บำรุงผิวมือได้ดีมากเลยนะคะ ผิวแห้งผิว กร้านอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โห คือแบบ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ตัวนี้เราถึงปลื้มแล้วก็ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามือเราเป็นคนที่แบบว่า มือแบบว่าแห้งอะผิวผิวมือคือแห้ง เล็บก็แห้ง เพราะว่าเราอะเขาเรียกว่าอะไรชอบทาเล็บบ่อยๆเนาะ ก็คือแบบว่าพอทาเล็บบ่อยๆ มันก็จะทำให้เล็บเปราะบาง พอเล็บเปราะบางข้างๆนี่มันก็จะรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไร จมูกเล็บอะค่ะ หรือเปล่านะ ตรงเนี้ยมันจะดูรู้สึกว่าแห้ง เนี่ยค่ะ ขอบเล็บอะเขาเรียกว่าอะไร จมูกเล็บเนาะ มันจะแห้ง พอมันแห้งมันกร้านเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบทาอะไรเอ่อโลชั่นไปก็ไม่ได้ช่วย แต่เพราะว่าทาเอ่อพวกแบบว่าเอ่อครีมบำรุงมืออะไรเงี้ยค่ะ มันช่วยได้เยอะเลย ผิวมือได้ดีมาก แล้วกลิ่นก็คือหอมแบบหอมแบบหอมสุดๆเลยสำหรับเราคือเราชอบนะ โดยเฉพาะถ้าบำรุงผิวมือคือทาครีมตัวนี้คือทาบาล์มตัวนี้ก่อนนอนแล้วรู้สึกว่าจะผ่อนคลาย ผ่อนคลายจริงๆนะเราคือชอบมากเลยค่ะ แล้วก็เนื้อบาล์มตัวนี้นะคะบาล์มบำรุงผิวมือตัวนี้มีส่วนผสมของใบส้มช่า แล้วก็เปลือกอของมะกรูดด้วยนะคะ ถึงว่าค่ะทำไมมันรู้สึกว่ามีกลิ่นหอมแบบสดชื่น กลิ่นหอมแบบเหมือนคล้ายแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ มีส่วนผสมของอโรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะหอมแบบสดชื่น คือชอบมากเลยนะคะ ผ่อนคลายสำหรับเราคือทาตอนกลางคืนนี่คือเรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายได้ดีมากเลยนะคะ แล้วเนื้อบาล์มคือบอกตามตรงเลยนะคะ ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะจ๊ะ บอกเลยนะคะว่าเกิดเป็นผู้หญิงแสนลำบากค่ะ บำรุงผิวหน้าอย่างเดียวไม่พอนะคะ อย่าบำรุง อย่าลืมบำรุงอย่างอื่นไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าบำรุงแต่ผิวหน้า ลืมดูแลบำรุงผิวอย่างอื่น เช่นผิวคอ ผิวมืออะไรเงี้ยค่ะ เป็นผู้หญิงก็คือต้องดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าตัวนี้บาล์มตัวนี้คือบำรุงผิวมือ เราดูแลผิวหน้าไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมบำรุงผิวมือด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าสวยแต่ผิวหน้า แล้วก็ผิวมือแห้งกร้านอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ เราต้องคอยดูแลบำรุงผิวมือด้วยนะคะ จะได้ไม่แห้งไม่กร้านนะคะ ตรงเลยนะคะ ถ้าใครพลาดครีมบำรุงผิวของแบรนด์นี้คือพลาดและพลาดเลยนะจ๊ะ บอกเลยนะคะว่าไม่ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า Aesop แบรนด์นี้บอกเลยนะคะว่าดีไม่แพ้แบรนด์อื่นๆเลยนะคะสำหรับเราคือเราเคยใช้ขนาดทดลองนะคะ รู้สึกว่าชอบมากค่ะ เป็นแบรนด์นี้แต่ว่าแค่คนละกลิ่นค่ะ นี่เลยพอพูดแล้วหยิบให้ดูเลยค่ะ ว่าแบรนด์ Aesop นี่นะคะ เราบอกเลยค่ะว่าใช้ดีจริงๆ ถ้าไม่ใช้ดีก็คือไม่ซื้อหลอดใหญ่มาแน่นอนค่ะ บอกเลยค่ะว่าแบรนด์นี้คือชอบมาก อันนี้เป็นขนาดทดลองนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ทดลอง รู้สึกว่าจะ ประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะตัวนี้ใช้ดีใช้ถูกใจ พอใช้ถูกใจตัวนี้เราก็เลยเฮ้ยลองไปเอาขนาดไซส์จริงมาเลย แต่แค่คนละกลิ่นแค่นั้นนะคะ แต่ว่าคือบาล์มบำรุงมือก็คือแบบว่าเนื้อแบบเข้มข้นเหมือนกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าไม่ใช้ดีจริงก็คงจะไม่มีหลอดใหญ่ตามมาแน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะว่าชอบมากค่ะ แบรนด์นี้คือชอบมาก หลอดสีดำอันนี้ก็คือชอบมากเหมือนกัน แต่เผอิญว่าเราได้หลอดสีฟ้ามาในในราคาคือลดค่ะ เราก็เลยหยิบ หลอดตัวนี้มานะคะ ทั้งๆที่แบบว่าทำไมเราใช้ตัวนี้ตั้งแต่แรก แล้วก็ทำไมเราไม่ซื้ออขนาดทดลองแบบนี้มาใช้ต่อ คือเพราะว่าขนาดทดลองถ้าใช้คือบอกเลยนะคะว่าคงไม่พอค่ะ เพราะว่ามันใช้ดีและอย่างคือเวลาทาไปนะคะ คือแตะนิดเดียวสำหรับเรานะ แต่ว่า เราเป็นคนที่แบบว่ามือมันแห้งมากเนาะ คือแบบว่าบางทีแบบว่าล้างมือบ่อยๆเนาะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดนแอลกอฮอล์บ้างอะไรบ้าง พอล้างมือบ่อยแล้วก็หลอดเล็กนิดเดียวมันไม่พอค่ะ เราคิดว่าเราไปสอยหลอดใหญ่มาเลยดีกว่านะคะ คือคุ้มค่าคุ้มค่ากว่าเยอะค่ะ รอบหน้า เราจะลองมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะ ว่าเนื้อมันจะคล้ายกันหรือเปล่า แต่ถามว่ากลิ่นมันหอมคนละแบบค่ะ แต่ว่ามันกลิ่นก็เป็นแบบว่าหอมสดชื่นคล้ายๆกันนะคะ เนื้อบาล์มก็เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แต่ว่าต่างกันแค่คนละกลิ่นเฉยๆค่ะ ค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อบาล์มนะคะ เป็นครีมบำรุงมือค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นบาล์มบำรุงผิวมือค่ะ มือแห้งมือกร้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือใช้ได้หมดนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องเราด้วยนะคะ Malisa ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ